ดีครับ พี่น้องมื้อนี้พามาเบิงกอล์ฟพี่น้องเบิงบรรยากาศ เบิงเพิ่นตีกอล์ฟพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันไปพี่น้องไปเบิงบรรยากาศนำกัน ไปครับชมบรรยากาศสนามกอล์ฟเบิงเพิ่นตีกอล์ฟพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม <coughs> ชมวิวชมหยังไปพี่น้อง เว้าเรื่องไก่ไปนำพี่น้องเออ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ คุยเรื่องนั่นไก่หนุ่มพี่น้องเลือกซื้อไก่หนุ่ม สำหรับน้องนุ่งอ่ะ โอ้บรรยากาศสวยพี่น้อง ตะเว็นขึ้น สนามกอล์ฟเป็นประมาณนี้ ไปพาไปเบิ่งคุณพี่น้องโดม ไปเบิ่งหม่องเพิ่นตีกอล์ฟหลุมแรก ก็คือไก่หนุ่มน่ะพี่น้อง <coughs> ก่อนเฮาสิซื้อน่ะเฮาก็เบิ่งซะก่อน เออ ไปพ้อไก่หนุ่มจั่งซี้ หรือเพิ่นโพสต์ขายจั่งซี้ อ่า เพิ่นโพสต์ขายก็ เบิ่งน่ะพี่น้องเบิ่งเกล็ดขามัน <coughs> ไก่บางตัว <coughs> หัวมันก็สิหล่อๆมนๆลักษณะไก่ตัวมันสิเก่งบางตัว หน้าก็สิยาวๆคมๆหล่อว่าเถาะเบิ่งหน้าตามันก็สิหล่อน่ะ บางตัวนะพี่น้องอย่าดราม่านะ เกล็ดขานี่ เกล็ดขานี่สิ กลมคือนิ้วมือเฮาเนี่ยพี่น้องอ่า ขามันสิกลมคือนิ้วมือเฮา เกล็ดสิคือเกล็ดงูสิงเนี่ยบางตัวมีดอกจันหน้าเดือย อืม แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ให้เบิ่งไก่ ลักษณะเวลาเฮาบ่เห็นน่ะเออ เฮารู้ว่าสายพันธุ์มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้สายพันธุ์ดีเฮามาเบิ่งเกล็ดแข้งเกล็ดขาบัดนี้ อืม บางตัวขาบ่กลม แต่ว่าอ้วน อ้วนใหญ่ เกล็ด เกล็ดมันสิ คือเม็ดข้าวโพดนี่เป็นร่องคือเม็ดข้าวโพดเนี่ยบางตัว เออเป็นคือเม็ดข้าวโพดเด้พี่น้อง เป็นจุดเขียวจุดดำแฮ่งดีอยู่ในเกล็ดขามันน่ะ ร่องข้างขามันเนี่ย ให้เป็นเม็ดข้าวสารงามๆ ก้อยแตกพี่น้อง อืมลักษณะแบบนี้ดีแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ เบิ่งไก่ เบิ่งไก่ให้มันออก คันตัวเกล็ดน้อยๆเกล็ดขาน้อยๆบ่กลมเหลียงๆมื้อนั้นอย่าไปเอาพี่น้องอย่าไปซื้ออย่าไปเอา แม่นสิงามจั่งใดก็ช่าง แม่นสิงามหล่อก็ช่าง เบิ่งพี่น้องหลุมกำลังตีกอล์ฟหลุมแรก บรรยากาศ สนามกอล์ฟ เบิ่งกอล์ฟไปนำพี่น้อง โอ้ เบิ่งสิแม่นแม่น เกล็ดขาแม่นบ่ เกล็ดใหญ่ๆอ้วนๆบางโตร่องคือเกล็ดเม็ดข้าวโพด แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ คุยกันไปพี่น้องแนะนำกันไป ซุมเกล็ดน้อยๆ ขาน้อยๆเป็นเหลี่ยมเหลียงๆนั่นน่ะคันเป็นไก่พม่าอย่าไปเอา กับ พวกยาวๆสูงโด่งๆก็อย่าไปเอาไก่ มันสิพอดีเด้อล่ะไก่ตัวมันสิเก่ง ไก่หนุ่มประมาณนี้พี่น้องคุยกันไปชมบรรยากาศ บัดนี้ ผู้ลางคนว่าบ่เกี่ยวกันดอก เกล็ดขา เกี่ยว ผมน่ะว่าเกี่ยวสังเกตเบิ่งไก่ตัวดังๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม สังเกตเบิ่งไก่ตัวดังๆ ตั้งแต่สมัย มณีแดงมาแล้วตั้งแต่สมัย ไล่ๆมาเลยสิเป็นตัวดังๆเลยสังเกตเบิ่งอืมสิเป็นตามที่ผมเว้าเลย แม้แต่ทุกซุมื้อนี้ ไก่ตัวขาวๆเนาะ ไก่เชิงตัวนั้นเห็นบ่พี่น้อง ตัวเก่งๆซุมื้อเนี่ย ตัวอิหยังก็ชื่อว่าไดก็จิมมี่ไว้รึอิหยังจำบ่ได้ สังเบิ่งสังเกตเบิ่งเกล็ดขาเด้อพี่น้อง บางตัวนี่ <coughs> เล็บดำทั้งสามเล็บเลยเด้ ก้อยแตก ต้องสังเกตดีๆผู้ที่ผู้เขียน มาคอมเมนต์ว่ามันบ่เกี่ยวน่ะสังเกตเบิ่งดีๆจั่งค่อยนั่น มันสิมีสุกโตลักษณะไก่เก่งอะ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่บาดนี้ไก่เชิงไก่ก๋อยเด้อบาดนี้ ไก่ก๋อยนี่เกล็ดขาเป็นเหลี่ยม อืม เกล็ดขาเป็นเหลี่ยมจระเข้ขบฟันไก่ก๋อย หัวจิม่นงามตาคือตาปลาหมอเนี่ย หางมันสิเป็นคือหางหงส์นี่บางโต จับสองท่อนน่ะอ่าให้เลือกเอาสิ้น จังได๋ก็บ่พลาดพี่น้องแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่าน ชมบรรยากาศสนามกอล์ฟ ไปแล้วพี่น้องหลุมแรก อันละ ตามนั่นแหละพี่น้อง คุยกันไป สนามกอล์ฟก็งามงาม แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ก็ถ่ายคลิปไปให้เบิ่งนะพี่น้อง เลี้ยงไก่ใจเย็นๆได้ไก่หนุ่มมาใจเย็นๆค่อยๆปั้นพี่น้องอย่าใจร้อน หนึ่งเดือนสองเดือน ค่อยๆปั้นมันไป ไก่ก็ เก้าเดือนพอดีเลี้ยง แปดเดือน ก็ยังบางตัวยังทันได้สู่ไก่เด้อพี่น้องไก่พม่าแปดเดือน แปดเดือน เก้าเดือนพอดีบางตัว สิบเดือนผมจั่งค่อย จั่งค่อยสู่ เป็นจั่งซี้แล้วแต่ จับมาเลี้ยงเก้าเดือนสิบ สิบ เดือน ที่สิบเดือนที่สิบสอง อายุมันก็ได้สิบเอ็ดเดือนพอดีกำลังเลยพี่น้องกำลังเด้แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ ไก่หนุ่ม อย่าใจร้อน ผู้ลางคน ปั่นอยู่สองอาทิตย์สูตรยี่สิบเอ็ดมื้อพะนะ จับไก่มาขัง มาขังอยู่คราวหนึ่ง สองอาทิตย์ ไปเลี้ยงสูตรยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วพี่น้องอ่า บ่ได้เด้พี่น้องเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้เด้ เออ บ่ได้ แม่นเจ้าสิมี ไก่เก่งปานใดก็ช่างอือ